เมื่อประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสุดยอดในโลก ประชากรสูงวัยเหล่านั้นก็อาจเสี่ยงที่จะแก่ จน ป่วย และไม่ตายสักทีวันนี้วิเคราะห์กันครับจาก บทสรุปครับ การเข้าร่วมสัมมนาหลักสูตร Channel Sales Strategy for Individual Life Insurance Course สองพันสามสิบเก้า แน่นอนครับยังคงอยู่กับโอกาสทางธุรกิจและทิศทางครับการไปต่อของประชาชนคนไทยภาคครัวเรือนไทยที่เปราะบางอยู่ในขณะนี้ นี่คือวิธีแก้ปัญหาและโอกาสทางธุรกิจครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับว่าวิธีแก้ปัญหา ของพี่โก้นั้นคืออะไรครับผม เริ่มต้นด้วยที่การแก้ไขปัญหาเงินออมตอนแก่ไม่มีใช้ครับผมกับ Samsung Happy หกสิบ ครับผม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ เริ่มต้นง่ายๆ เพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม จากตัวอย่างเพศหญิงอายุ สามสิบ ชำระเบี้ยประกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทคงที่ไม่ปรับเพิ่มจนถึงอายุ หกสิบ ปี ทันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองทันทีที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท จ่ายไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี ความคุ้มครองชีวิตก็เพิ่มขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงอายุ หกสิบ ปี เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน จากนั้นหยุดชำระเบี้ยก็รับเงินเดือนหลังเกษียณทุกเดือนเป็นเงินจ่ายคืนการันตีจ่ายเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน สามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบแปด เป็นเงินเดือนละ สามพันหกร้อย นิดๆทุกเดือน จนถึงอายุ แปดสิบ ปีการันตีจ่าย และที่โดดเด่นไปกว่านั้นหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณลูกค้าเพศหญิงท่านนี้นั้นพิการทำงานไม่ได้ ผลประโยชน์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยซัมซุงดูแลแทนครับผม ไปดูในส่วนของตารางมูลค่ากันหน่อยครับ คุณลูกค้าเพศหญิงที่นี่นั้นจ่ายเบี้ยมาปีละ หมื่นแปดพัน ครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นั้นเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่น มูลค่าเงินเวนคืนในปีอายุ หกสิบ นั้นสูงถึง หกแสนสี่หมื่น นิดๆเลยทีเดียวครับผม นี่คือการเก็บเงินที่ดีที่สุดครับ และวางแผนรองรับ ทุกความเสี่ยงด้านการเงินของตัวคุณลูกค้าเองได้ง่ายๆนั้นด้วยการดีไซน์ครับ แบ่งรายจ่ายต่อเดือนครับ สิบถึงยี่สิบ ไม่เกินนี้นั้นครับผม ด้วยการเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พิมพ์ เอช เอช พี ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อดูรายละเอียดและ จ่ายเบี้ยโดยตรงเข้าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันที พร้อมกับพี่โก้ได้เลยครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับ ได้ที่นี่ทุกวันครับที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีครับ ที่นี่ที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับที่คุณลูกค้าได้ศึกษารายละเอียดแบบเข้าใจลงลึกชัดเจนครับ ไม่ต้องกังวลจะถูกบังคับขายครับผม เราเน้นแบบประกันที่ดียอดเยี่ยมที่สุดในอุตสาหกรรมประกันชีวิตครับ พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับผม ใช้ชีวิต ให้มั่นใจมั่นคงมากกว่า วางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิต ที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมกดแบ่งปันด้วยนะครับนะครับรักคนแชร์ครับผม ห้ามพลาด